พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบในวันที่ 28 ธันวาคมนี้ ราคาหุ้นเริ่มส่งสัญญาณฟื้นตัว หลังจากที่แกว่งตัวลงต่อเนื่อง นับตั้งแต่เข้าเทรดบนกระดาน MAI เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ราคาหุ้นที่เราจับตาความเคลื่อนไหวในเช้าวันนี้ เปิดบวกที่1บาท24 สตางค์ก่อนที่จะบวกต่อขึ้นไปได้สูงถึง1บาท43 สตางค์หรือบวกไปเกือบ 16% ขณะที่ปริมาณการซื้อขายก็หนาแน่นชัดเจน หากเทียบกับค่าเฉลี่ย 5 วันทำการซื้อขายก่อนหน้าสูงกว่า 300% เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัท Master Cool International จำกัดมหาชน หรือว่าคูดำเนินธุรกิจจำหน่ายพัดลมไอเย็น พัดลมไอน้ำ และพัดลมอุตสาหกรรม ภายใต้แบรนด์สินค้า Master Cool และ Cool Top คูเพิ่งจะเข้าเทรดบนกระดาน MAI เมื่อวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมาด้วยราคา IPO 1บาท80 สตางค์ โดยวันแรกที่เข้าเทรดราคาหุ้นเปิดกระโดด บวกไปกว่า 100% แต่ระดับสูงสุดที่3บาท68 สตางค์ แต่หลังจากนั้นราคาหุ้นก็อ่อนตัวลงมาโดยตลอด ก่อนที่จะหลุดราคา IPO เมื่อกลางเดือนก่อน โดยทำจุดต่ำสุดไปที่1บาท1สตางค์ ราคาหุ้นที่ร่วงลงต่อเนื่อง ตอบรับผลประกอบการในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ที่พลิกกลับมาขาดทุนถึง 17 ล้านบาท จากการขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนและค่าใช้จ่ายพนักงานในห้างเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ 9 เดือนแรกของปีนี้เหลือกำไรสุทธิเพียง 10 ล้านบาท จากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีกำไรสุทธิ 32 ล้านบาท ขณะที่ในอนาคตยังต้องจับตาว่าคูจะแก้ไขความสามารถในการทำกำไรได้อย่างไร หลังล่าสุดอัตรากำไรสุทธิลดลงเหลือไม่ถึง 1% จากที่เคยทำได้กว่า 8% ราคาหุ้นที่บวกสวนทางกับผลประกอบการที่อ่อนแอ ส่วนหนึ่งมาจากมาตรการลดหย่อนภาษีของภาครัฐ ผ่านการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนในวงเงิน 15,000 บาท แต่มาตรการนี้มีผลแค่ช่วงสั้น 7 วันเท่านั้น จึงต้องระวังแรงขายทำกำไร และเน้นความเร็วเป็นหลัก หากลุกช้าอาจต้องจ่ายรอบวง เมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบเคเคเทรดอภิสิทธิ์ลิมธรรมลงกุลสำหรับด้านเทคนิคแล้วแนะเก็งกำไรในกรอบแนวรับแนวต้าน1บาท30ถึง1บาท50 สตางค์โดยการเก็งกำไรควรเข้าซื้อเมื่อราคาย่อตัวมาที่แนวรับ และให้ขายตัดขาดทุนที่1บาท28 สตางค์